ครับ อันนี้เป็นคอยล์รถ Honda City นะครับ City แมงสาบ City Jazz 2003 นะครับนี่ อาการก็คือไม่จ่ายไฟลงมาตัวนี้นะครับ รื้อออกมาดูปรากฏว่าเขียวขึ้นสนิมเลยครับ เขียวสนิมเขียวไฟมาเลยเดินไม่สะดวก จ่ายไม่ได้ ก็เลยต้องขูดเอามาทำความสะอาดล้างและขูดนะครับ ไม่ใช่มีตัวเดียวนะครับ มีหลายตัว ทั้งหมดมันมี 8 หัว แต่ที่มันเสียนะครับมี 4 หัว ไม่รู้จะซ่อมได้ไหม อันนี้ก็เละมานะครับ เละมาของตัวเองเลย มีอะไรซ่อมได้ก็ซ่อมเอาครับ ไม่ต้องมากมาย ขอให้มันใช้งานได้ ซ่อมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวซ่อมได้ยังไง จะมาลงอีกทีว่ามันใช้ได้จริงไหม มันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะฮะ ที่เรายังไม่พร้อมที่จะซื้อ หัวหนึ่งก็ 300 400 มันมี 8 หัวทั้งหมดก็เสียเหมือนกัน แต่ค่อยๆ ซ่อมไปอย่างนี้นะครับ ตามประสาคนไม่มีกะตังนะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดเสร็จแล้ว ผมจะไปลอง แล้วจะมาเล่าให้ฟัง โอเคครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ขี้ตะกรันเต็มเลยสนิมนะครับ มิน่ามันถึงทำงานไม่ได้ ไฟไม่ออกเลย เดี๋ยวจะทำการขูดสนิมอีกนะครับ หัวนี้ คอยล์ตัวนี้ เราซ่อมได้ซ่อมเอาครับ ดูครับ สนิม สนิมเกอะเลย อันนี้ทำบ้างแล้ว แล้วมันจะอยู่ในท่ออย่างนี้ครับ ท่อแบบนี้ แล้วมันก็จะสวมลงแบบนี้นะฮะ สวมลงแบบนี้นะครับ จะสวมลง ส่วนไอ้ก้อนนี้ ส่วนไอ้ก้อนนี้ก็จะอยู่ข้างใน ข้างในนี้เพื่อจะไปสวมกับหัวเทียนนะครับ เพื่อจะสวมกับหัวเทียนแบบนี้ ลองให้ดูชัดๆ จะสวมลงไปแบบนี้ครับ ส่วนนี้แหละที่ไม่สามารถทำให้ไฟมันเดินได้ เราต้องแคะสนิมออกให้หมดทุกส่วนนะครับ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ภายในคอยล์จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะ ผมจะให้เห็นชัดๆ ว่ามันเป็นยังไงภายในคอยล์ของ Honda City นะครับ จะเป็นอย่างนี้ มันจะสวมเข้ามาอย่างนี้ ลึกๆเข้ามาประมาณนี้ แล้วก็จะมีฟิวส์ มีฟิวส์แล้วก็มาต่อขั้วตะกี้นะครับ ที่มันขึ้นสนิม แล้วก็ต่อกับหัวเทียน หัวเทียนก็ไปเข้าตรงเครื่องยนต์ ทีนี้หัวเทียนไม่ทำงานนะสิครับ ไฟมันไม่วิ่งเพราะมันขึ้นสนิม ตอนนี้กำลังจะทำการแก้ไขนะครับ โอเค ผมแก้ไขเสร็จแล้วผมจะไปสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ แป๊บหนึ่งครับ หลังจากที่ผมใส่กระบอกหัวเทียนนะครับ ใส่คอยล์หัวเทียนที่ผมทำความสะอาดแล้ว <coughs> มาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ผมใส่ทั้ง 8 หัวเลยนะครับ เป็น IDSI ครับรุ่นนี้ IDSI ครับ ลองสตาร์ทดูว่ามันจะนิ่งขึ้นไหม จะเงียบขึ้นไหม ไอตอนที่ใส่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดู เนื่องจากว่าผมทำงานคนเดียว มันมือเดียวไม่มีใครถ่ายให้นะครับ จะตั้งกล้องหรือมันก็ไกลเลยไม่เห็น มันจะน่ารำคาญ ก็เลยว่าเอามาลองให้เห็นเลย ผมประกอบเสร็จแล้ว ผมจะลองเห็นพร้อมกันเลยนะครับ เอา ทำไมสตาร์ทยาก โอเค สตาร์ทแล้วเรียบร้อย ดูนะครับ ดูความนิ่ง อันนี้เข็มวัดรอบนะครับ เห็นไหมครับ ปกติครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ดู โอเค เครื่องนิ่งขึ้นนะครับ นิ่งเลย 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 ไม่สะดุด เร่งก็ขึ้น ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมจะลองถอยหลังให้ดู ว่ามันจะนั่นไหม ผมจะลองถอยหลังดู ปกติแล้วถอยหลังมันจะเหมือนจะดับ เห็นไหมครับ หายแล้ว ไม่ดับ ไม่มีปัญหา ไม่มีสะดุด เนี่ยครับ ตอนนี้ถอยหลังแล้ว ถอยหลังแล้ว ผมใส่เกียร์ R นะครับ ไม่สะดุดเลย โอ้ ใช้ได้จริงๆ ใช้ได้จริงๆ เดินหน้านะครับ ตอนนี้เดินหน้า ผมใส่เกียร์ D D นะครับ เดินหน้า ตอนนี้ผมเหยียบเบรกไว้ ใส่เกียร์ D เครื่องไม่ดรอปลงเลยนะครับ โอ้ ใช้ได้ เดินแล้ว เดินแล้ว โอเค ปล่อยโดยที่ไม่ได้เร่งนะครับ มันจะไปเองของมันเลย นี่แหละครับ รถมีกำลัง เพราะไม่มีอะไรมาสะดุดมันเลยนะครับ ไฟวิ่งดี หัวเทียนดี ปกติแล้วทีนี้คงขี่ได้สนุกแล้ว โอ้ย ค้นพบปัญหาแล้วอีกปัญหาหนึ่ง แต่แก้ได้จบครับ จบครับ ใครที่มีปัญหาเหมือนผมนะครับ สะดุด ไม่มีเงินซื้อใหม่ ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ มีเงินแล้วค่อยเปลี่ยน แก้ไขคอยล์ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม